สวัสดีครับผม มายินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ วันนี้ต่อไฟครับ เสร็จแล้วครับ มาลองไฟกันหน่อย อันนี้เจ้าซุปเปอร์จิ๋ว นี่ มันขาดครับ แต่ก่อนใช้ไฟเส้นครับ มันขาดก็เลยต่อใหม่หมดเลย สปอตไลท์ก็ใส่เหมือนกันครับ เจ้าขุนเงิน นี่ครับ เจ้าขุนเงิน เจ้านำเงิน ไฟใส่เหมือนกันเลยครับ สองตัว สปอตไลท์ติดเหมือนกันเลย แล้วก็นี่ เจ้านำเงินเรา แผงหม้อน้ำ แผงออยก็ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ของ เจ้าจิ๋ว เดี๋ยวเหลือสลี่ล่างอีกครับ กำลังดำเนินการครับ โดยช่างต่อ งานไม่มี <laughs> ยังไม่มีงานครับ ใส่ไฟอย่างเดียว มาดูด้านหลังครับ อันนี้ว่าจะเปลี่ยนครับนี่มันไม่สว่าง มันมากับรถ เนี่ย ตูดชมพูไปเลย สองคัน นี่ นี่ครับ นี่ครับ ตูดชมพูเหมือนกันเลย ไม่มีงานก็ทำไฟไปเรื่อยครับ อันนี้ก็ตูดชมพู อันนี้เหมือนมันไม่ค่อยสว่างเนาะ ตัวแผงหม้อน้ำนี่ แต่ว่าอยู่กลางทุ่งมืดๆก็น่าจะเอาเรื่องครับ อันนี้ อันนี้ติดเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ได้รถมาก็ติดแบบนี้เลยครับ อืม เจ้าจิ๋ว ตูดชมพูเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูไฟสลีครับ กำลังต่อจะไม่เสร็จวันนี้แหละแต่ว่าไฟหม้อน้ำคันนี้สวยครับ มันเป็นสียังไงอะ ม่วงชมพูน้ำเงิน มันเป็นสีเหลือบๆกันเนาะ สวยดีครับ ติดแค่นี้แหละ แหมสลี่ก็กำลังบรรเลงครับ อุปกรณ์ไฟย้ายมานี่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวรอดูไฟสลี่ครับ ก็ต่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองระบบ ทีละอันเด้อสาง อ๋อก็เปิดไฟใหญ่ไฟหยังก่อนแหน่ มืดอึมครึมอยู่ นี่เรียบร้อย อันนี้ไฟ ไฟข้างครับ ไฟข้างไฟท้าย อันนี้เหมือน มันช้ามันเร็วครับ มันกระพริบไม่สุด เปิดไม่กันนะ นี่ครับมันเป็นจุดเดียว ตามจริงมันจะวิ่งครบทุกจุดนะครับ ช่างมัน นี่ไฟเลี้ยวพร้อมรถไถครับ ขวาขวา ไฟพาหมากกันนะตัว โอเค อ่า ไฟเบรกไฟเบรก เบรกไปนี่ ไป อ่าโอเคได้ครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวมันออกจุดเดียวครับตามจริงมันจะวิ่งสุดครับ นี่ออกจุดเดียวทุกหลอดเลย ตามจริงมันจะเป็นไฟวิ่งแค่เราต่อไฟเข้ามันจะวิ่งสุดวิ่งสุด ลองเปิดไฟเลี้ยวกันนะ ข้างนี่ตัวคนอยู่ทางนี่ บ่แลนเลยบัดที่นี่ จำมันมันบ่อยากแลน หรือสิต่อแส่ให้มันแลนอยู่ตลอดบ่วะปรืดปรืดปรืด คันเข้าไฟแส่มันแลนตลอดดิเนาะ ให้มันแลนแบบ เดี๋ยวต้องต่อใหม่ครับ ให้มันวิ่งตลอดเลยเพราะว่ามันกระพริบน้อยเหลือเกิน แทบไม่เห็นเลยครับ โอเคเดี๋ยวแก้ไขกันครับเปิดไฟนั่นนะฮะว่าเห็นหง โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอดู อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแก้ก่อนครับแป๊บหนึ่ง ก็เรียบร้อยครับ กระพริบแล้วครับ ไล่ตั้งนาน นี่ครับมันจะวิ่งแบบนี้ครับ เปิดอันนี้เปิดไฟผ่าหมากไว้ครับ มีไฟสองพื้นด้วย ปัญหาคือ แบตเตอรี่รถไถหมดครับ โอ้ยหามันนี่ ไล่ต่อสายไล่เช็คตั้งนาน ยิ่งไล่ยิ่งไม่ติด เรียบร้อยครับ นี่ครับช็อกเก็ตผมซื้อ เมื่อตัวนี้มาต่อครับ หกสิบบาท กันน้ำด้วย เรียบร้อยครับ แบตหมดครับปัญหาเมื่อกี้ ไล่ไปอ่อนลงอ่อนลง <laughs> ทีแรกมันไม่กระพริบครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟตัวนี้มันไม่วิ่งครับ มันติดแช่เลยไฟไม่พอ นี่มันติดแค่หลอดกลางหลอดเดียว อืม จบแล้วครับทีนี้ ไม่ได้ต่ออะไรใหม่เลยครับ แบตหมด ตัดไปทั้งสองเส้นและสาย ยังดีครับ ตัดเป็นจุดต่อกลับง่ายๆ ก็โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวใกล้ได้ลงงานแล้วครับ ช่วงนี้ยังไม่มีก็เอไฟรถไถรถเกี่ยวไปก่อน ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับผม สหายชาวนา สวัสดีครับ